ครับพบกันแล้วนะครับกับช่อง อุ๊บ วิริยะ ชาแนล นะครับ ตอนนี้เมืองไทยก็จะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ โอ้ยข่าวร้ายข่าวด่วนมาเร็วค่ะ งานโดน cancel ไปแล้ว สี่ห้า งานค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าแต่ละงานลูกค้าก็โอนมัดจำมาแล้วนะครับ แต่อาจจะมีการเลื่อนนะฮะ อย่างไม่มีกำหนดนะครับ เห็นเขาบอกว่าก็ขอให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะครับ โควิดเจ้าขา อย่าให้ถึงสงกรานต์เลยนะครับ ปีที่แล้วก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์ ไม่ได้ออกงานสงกรานต์นะครับ ปีนี้จะมาอีก ก็ต้องทำใจกันนะครับ และก็ต้องอยู่ให้เป็นดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ พี่อุ๊บเองก็ส่งกำลังใจให้กับชาวไทยทุกๆคนให้ผ่านวิกฤตอันเลวร้ายอันนี้ไปให้ได้นะครับ โอ้ยคิวต่างๆนานาเดี๋ยว งานที่สุราษฎร์ธานีวันเสาร์ที่นี้ เจ้าภาพจะ confirm มาน่าจะวันพรุ่งนี้นะฮะว่าจะได้ไปจัดไหมนะครับ ก็ยังเสียวๆอยู่นะครับ ก็ต้องชี้แจง เอฟ ซี แฟนคลับพี่อุ๊บทุกคนด้วยนะครับ ว่าใจอ่ะอยากจะไปทำงานนะฮะ แต่ด้วยเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะฮะ ก็ต้องเลื่อนยกพับ cancel ไปโดยปริยายนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า อาอากาศอำนวย โรคใครร้ายแรงจางไปหายไป เราก็คงจะได้กลับมาทำงานกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้แต่ก่อนเนาะทุกคนโพสต์ งานรัวๆนะคะ ได้งานมาแล้วก็ภาคภูมิใจก็โพสต์โชว์ในโซเชียลของตัวเอง ตอนนี้ดาราหรือคนทั่วๆไปก็ต้องโพสต์งานถูกยกเลิกนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็ทุกคน โดนเหมือนกันหมดนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และเป็นกำลังใจให้กันและกันว่าเราจะผ่าวิกฤตอันเลวร้ายนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสติ มีความคิดและใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับนะครับ เออเหนื่อยนะครับ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ งานหน้าที่การงานเป็นยังไงครับ อัปเดตกันนะครับ ที่อยู่เมืองไทยด้วยนะครับ อ่า ปีใหม่นี้เมื่อวานคุยกับน้องน้ำฟ้านะครับ ก็มีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สบายใจก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เป็นอันว่าทั้งหมอปลาและน้องน้ำฟ้าต่างคน ต่างให้กำลังใจกับพี่อุ๊บนะครับ เพราะว่าทั้งคู่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ พี่อุ๊บก็ขอ ขอพูดตรงๆว่า ปลื้มปริ่มมีความสุขมากคุยกับน้องน้ำฟ้าเมื่อวานน้ำตาแทบไหลเลย ซึ่ง ใครมองไม่เห็นคุณค่าของเรานะครับ แต่น้องน้ำฟ้ากับหมอปลา เห็นนะครับ เห็นคุณค่าของพี่อุ๊บ ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจและ มีความรู้สึกว่า เขาทั้งสองคนนี้สุดยอดมนุษย์เลย สามารถแยกแยะอะไรได้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก น้องน้ำฟ้าบอกว่าจะมาหาพี่อุ๊บก่อนปีใหม่นำ ของขวัญอันล้ำค่ามาให้พี่อุ๊บ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ได้ข่าวว่าแว่วๆนะว่าเป็น อะไรเขาเรียกต้มหูต่างหูเพชร <laughs> จริงๆ เดี๋ยวๆอันนี้อันอันอันนี้เขาก็ให้มาครับเป็นเพชรนะ แต่อีกข้างหนึ่งมันหายไปนะครับ จริงๆไม่ค่อยนิยมใส่เพชรนะครับ อาจจะจะนิยมใส่ทองมากกว่า แต่เมื่อเป็นของอ่าที่ระลึกของฝากของขวัญที่ให้จากใจสำหรับคนที่เรารัก เราก็ต้องรับแล้วต้องเก็บไว้ รักษาให้อย่างดี มันจะมีคุณค่าคือเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มา มันย่อมมีคุณค่าทางจิตทางใจอยู่แล้วนะครับ เห็นบอกว่า สองสาม วันจะนำของขวัญชิ้นวิเศษนี้มาให้พี่อุ๊บถึงที่เลย แล้วก็ปีใหม่นะฮะ พี่อุ๊บครูครูชาไทย ด็อกเตอร์สุรินทร์เมธานีนะฮะ ลูกชายคุณสมบัติว่าจะไปทำบุญร่วมกับหมอปลาและน้องน้ำฟ้านะฮะ ที่เพชรบุรีนะฮะ ไป เยี่ยมคนป่วย สองร้อย คน ไปให้กำลังใจไปสร้างความสุขสนุกสนานที่เพชรบุรีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร เป็นพันธมิตรที่สุดยอดมากๆสำหรับพี่อุ๊บปีนี้จริงๆรู้จักหมอปลาก่อนน้องน้ำฟ้ามานานแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงเมื่อ สามสี่ ปีพี่อุ๊บเป็นพิธีกรรายการจุดเดือดนะฮะ ช่องสองของ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็เป็นกับคุณโก้ธีรศักดิ์นี่แหละ แล้วก็หมอปลามาเป็นแขกรับเชิญก็ได้คุยกันนะฮะ ตรงนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันและ มีความรู้สึกว่า คนเราคบกันนะฮะ มันต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน มันจะต้องแบบศีลเสมอกัน มันถึงจะไปด้วยกันได้นะครับ นะครับ เออ วันนี้อากาศเย็นๆหนาวๆเนาะ เมื่อวานอิ่มเลยกับคุณโก้ เดี๋ยวตอนกลางคืนจะมาไลฟ์สดนะฮะ ก็จะมีของของคุณโก้ที่มาอัปเดต มีทั้งของแจก มีทั้งของที่สั่งได้นะฮะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เออ นะครับ อีกเจ็ดวัน ปีใหม่แล้วนะครับ เตรียมตัวไปไหนกันบ้างหรือยังนะครับ อัปเดตพี่อุ๊บด้วยนะครับ สำหรับพี่อุ๊บเองก็คงจะอยู่กรุงเทพ อยู่กับน้องแมว สามสิบกว่าตัว คงไม่ไปไหนแล้วครับ แล้วก็คงจะอาจ ไป ทำบุญที่ที่เพชรบุรีกับที่บ้านน้องน้ำฟ้ากับหมอปลานะครับ อาจจะไปเช้าเย็นกลับหรือค้างเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราก็ไม่กล้าไปไหนฮะ จะกินจะอยู่จะทำอะไรเราก็ต้องเซฟตัวเองนะครับ เพื่อ อ่าตัวเองให้มันปราศจากโรคภัย <laughs> เพราะเราเจ็บ เราป่วยเราตายไม่ได้ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามีอีกหลายชีวิตต้องรอเราอยู่นะครับ <laughs> นะครับ เอออ่าโรงเรียนครูชาไทยน่าจะหยุดวันศุกร์นะครับ ศุกร์นี้ก็อ่าส่วนน้องยูโรหยุดแล้วนะครับ เสาร์นี้ถ้าไม่ติดอะไรถ้างานไม่เลื่อนนะฮะก็คงจะเจอกับ เอฟ ซี พี่น้องชาวใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ไปตัดสินการประกวดหนุ่มสาวคริสต์มาสที่เทโกโรตัสสุราษฎร์ธานีครับไปสองวันเลย งานวันเสาร์ตอนบ่ายๆนะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะอยู่ทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ก็จะได้คือไปสุราษฎร์สุราษฎร์นี้จะจะไปปีละครั้งสองครั้งนะครับ ก็เป็นคนที่ปีนี้ถือว่าเดินทาง เยอะมาก <laughs> โดยเฉพาะกกอกนะ บินเช้ากลับเย็นเลยบินไปว่าเล่นเลยเหมือนอ่าบางกะปิมินบุรีนะครับ ตรงนี้นะครับ อืมเดี๋ยวตอนคืนก็จะมีไลฟ์สดกันเนาะเดี๋ยวมีของแจกด้วย มีของแจกมีของสั่งซื้อจากผลิตภัณฑ์สวยหล่อครบจบที่เดียวเกตกมลคลินิกนะครับ ยังไม่ได้แจกเลยนะครับ แล้วก็ของคุณโกรอ่า ไลน์ at Kory K O R Y ก็จะมีอ่าแมสมีเสื้อมี อ่าผลิตภัณฑ์ ครีมบำรุงผิวหน้า มีผลิตภัณฑ์ อะไรนะผลไม้อบแห้งใช่ไหมผลไม้ รวมอบแห้ง อ่าเกรดพรีเมียมนะฮะถูกมากเลยนะฮะอร่อยมากเมื่อวานชิมมาแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ของคุณโก้นะฮะอ่าที่ซอยพระรามเก้า ห้าสิบเอ็ดนะครับ เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นอาหาร อร่อยมากๆ มีหลากหลายเมนูเลยเมื่อวานก็ไปชิม ไปการันตีไปไลฟ์สดให้กับนางฮะก็ถือว่าเป็นอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่น่ารักและก็เสมอต้นเสมอปลาย เจอพี่อุ๊บทีไรนางก็จะพาไปกินแต่ของดีๆเพราะพี่อุ๊บบางทีประหยัดไม่กล้ากินของดี เพราะว่าอยากจะเก็บเงินให้เอาไว้ให้น้องหมาน้องแมวกินเนาะเออ กินไป เรากินมาแล้วตลอดชีวิต มันก็มีค่าเท่ากันนะจะกินดีหรือไม่ดีนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ อ่าอย่าลืมนะครับ ปีใหม่นี้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนคิดดีทำดีพูดดีนะฮะ แล้วก็ อ่าเลียกหลีกเลี่ยงกับอ่าวิกฤตการณ์ที่จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะฮะ เราก็พยายาม save ป้องกันตัวเอง กินร้อนช้อนกลางไปไหนใส่แมสนะครับ แล้วก็ไม่ไปในสถานที่คนเยอะๆนะครับ เพื่อป้องกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆท่านท่านนะครับสำหรับปีใหม่นี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนมีชีวิต ที่อดทนต่อสู้เข้มแข็งปราศจาก โรคภัยนะฮะเราจะต้องผ่านวิกฤตอันเลวร้ายอันเลวร้ายนี้ไปได้นะครับ <laughs> นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งนะครับให้กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลฝากช่องน้องชายด้วยชาไทย ชาแนลนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันอีก ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ยิ้มสวยๆ ต้องยิ้มเนาะ ถ้าไม่ยิ้มมาดูไม่จืดเลย <laughs> นะนี่คือหน้าคอนโดพี่อุ๊บนะ ร้านคุณต๋องซาลอนนะครับ ก็เอาใช้ location แถวนี้แหละง่ายๆนะครับ หน้าก็เบาๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แต่งหน้าก็จะดูไม่จืดเลย <laughs> เหมือนศพไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนนะฮะ แล้วก็ไม่ใส่ทองนะครับครูชาไทยบอกว่าถ้าพี่อุ๊บไม่มีทองนะ ดูไม่จืดเลย ชีวิตนี้ต้องใส่ทองนะฮะ ถ้าไม่ใส่แล้วก็เดินขาขวิดเลยครับ <laughs> นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีนะครับ คืนนี้ไลฟ์สดเจอกันครับ